เสร็จเรียบร้อยครับบาดนี้
จั่ว
จวก
พี่น้องเอ้ย
เต็มถาดเลย
บาดนี่
มาเด้อบาดนี้
หอมดีว่ะ
ผม
อาร์เซนอลยัง
พากันซิมเบิ่ง
อาร์เซนอลแพ้แสดง2-1หรือ2-0
เป็นจะได้ล่ะแซ่บบ่ ตานติดใจแล้วแจ็คเอาทั่วน้องลุยแล้ว
แซ่ขากัน
มือบาดนี่เอาเขาบ่เขาวะ
เอาเขา
อย่างชิไปละยางส้นเสาคือคนเห็นไหม
มีทางลูกเนาะปากกานี่ก็ได้เนาะ
เอาตัวนั้นแหละแจ็ค
จักพูดเช้ากลางเงินมา
ว่าตัวนี้
ว่ากลัวรู้ว่า วิธีแกสอนเฮา
น้ำไหลบ่
นี่ครับ มา
เจ๊จะบ่ไหล
เป็นไง
เปิดไฟ
ได้ไงเพื่อนไปเอาปลาเข็งปลานี่อยู่ในโอ่ง
แซ่บอยู่ นอนี่ ดังบ่พี่น้อง สีดีกันไม่ดีกันสามดอกบ่กินได้หรอก แน่นอนโดนเติบแล้ว อ้าวมานะครับพี่น้อง คือ ปลาดุกใหญ่พี่น้อง โอ้มานะครับพี่น้อง จะไปใส่ยังไง จะกินปลาปีกกันปลาเบ็ดครับปลาเบ็ด ปลาธรรมชาติแซ่บพี่น้อง
เฮ้ย
โอ้งามเพิ่นเนาะ ไอ้ไผตูไทยไหม มีไผมาแตะมาตองเลย เก็บไผตูไทยครับนี่ไปขัวหนูปลูกที่สวน เรียบร้อยครับ อีตูไทยอยู่ในสวน ข้าตะไคร้ไปประกวดก็อยู่ในสวน สวัสดีครับผม นิติพันธ์วิถีไทยบ้านครับพี่น้อง หนูพี่น้องหนูมื้อนี้ เมนูนาแรง ขัวหนูครับขัวหนูนี่ เครื่องครับผมข่าตะไคร้ใบมะกรูด กับลุงลงคือเก่าครับ
บ่มีพริกไทยนะ
บ่ครับพริกไทยบ่ต้องใส่สุดนี่ ก็ใส่ พริกแห้ง
บ่ล้างแล้วมีไปเลย
พริกแห้งหงไทยข่ากระเทียม
มะกรู
ใบมะกรูด
ข่า
ไทยตูไทย
ใบมะกรูดไทยตูไทย
ขัวหนูอีกแล้วครับมื้อนี้
โอ้ ลืมไปเอาเขียงมา
นะ
เอาอีกบ่พอเขียง เดี๋ยวหามาให้อีกอัน
จะใส่กระเทียม
เดี๋ยวพอใส่ทีหลังก็ได้
ใส่กระเทียมครับ กับพริกแห้งใส่ครับ
นี่
ใส่หลาย เจียวเผ็ดบ่ บ่เผ็ดแห้ง บ่เผ็ดแห้งบ่ได้ครับ
เดี๋ยวก็อ
บ่มีไอ้อันนี้ไหม บักหัวโอกไหม หัวหอมใหญ่ไหม ผมมีบ่ต้องใส่เนาะ
บ่มีก็บ่ใส่
บ่มีบ่ใส่หาหยัง
หอมธรรมดาหอมอันนี้เฮาบ่ได้บ่หอมธรรมดาเฮานี่แหละหอม
หอมธรรมดาเฮานี่แหละ
ใส่
หอมบ่หอมหัวใหญ่
ยายเปิดน้ำให้ร้านนะยาย
เดี๋ยวสิสั่งหนูไป หนูครับหนูหนูใหญ่ตัวหนึ่ง
บักข้ามเขียงมาหมดนั่น
ไป
กูเฮ็ดไว้จักผู้ใดหลักไปเขียงหามีแต่อันนั้นนี่แหละ
เหลือเหลือสอง
เหลือสองเองมันก็เข้าไปในครัว เขียงมันบ้างในครัวเขียง
เดี๋ยวขวดหนึ่งเอาตัวใส่ไว้นี่เขาจะเอาเขียง
ใส่
ได้แล้วได้แล้ว
อ่ะใส่ไว้เลยกันเลย มาบุ้มบ้าง
เออเอามาเดี๋ยว
คนใหญ่ หัวมัน
นี่ครับ โอ้โหห่างกันกว่าหาที่ผมสูง
บ่มีเกี่ยว
เอาอย่างเลยสดๆไปบ่ด่วนกัน บ่พอกันรู้แล้วรับก่อนกันนั้น
นี่บักสองเศร้านะครับขวดหนูมันขาดบ่ได้บรรยากาศมันคู่กันเด้อพี่น้อง ขวดหนูกับสองเศร้าขาดไปบ่ได้เด้อ
ไม่เคยเสือก็ซื้อเข้าไปได้มือ ไม่ไว้เสือไหม ซื้อเข้าไปนะ
ซับหนูตามเครื่องเรียบร้อยแล้วพี่น้อง หนูลง กินขวดหนูด้วยกันเด้อครับพี่น้อง
โอ้ยเขากิน
ตามเครื่องแล้วใส่เลย ว่า <laughs> คือจามวน
บริบวชอยู่นะเบี้ยวนี่แหละ
โอ้ยคนนี้จามมูมีหวาดเลย
นี่อ่ะ แต่เจ้าที่นี่กับพ่อเลี้ยงน้ำมูเลย อุ้ยอ่ะ
เวลาโอ้ ใส่พริกไทยจังหน่อยพี่น้อง ใส่ก่อนบางส่วน
อุ้ยอ่ะ คือดอกนี่กินเขาหรอกไม่เป็น
อย่าตกใจเด้อพี่น้องเลย เสียงจามนี่ จามมวนหาเด้อ
อุ้ยอ่ะ ใครได้มาเจ้าที่นี่เลยน้ำมู ไม่เปรี้ยวอย่าง
ใส่ใบมะกรูดนั่นพี่น้องบางส่วนก่อน หัวหอมใหญ่บ่มีเด้อพี่น้องเลย หัวบกโอกบ่มีครับใส่น้ำปลาแดก
บ่แล้วหรอก
ฮะ เอามาแล้วเอามาแล้วค่อยเข้ามา สอน อาจะ สอนเครื่องก่อนเดี๋ยวมันเสีย
ทุกอย่าง
โอ้ย
เกินแต่เว้ย
ตายตายตาย เจ้าคือจามเขาแก่พ่อใหญ่ ได้
โอ้ยเว้ย
เด็ดผงนัวครับ
บ่กูจ้างจ้างเป็น
พ่อ
จ้างเป็นบางเทื่อนี่กูจ้างเทื่อละ20หลอกก็มี จ้างจนเสียงแหบอ่ะ โอ้ย
อ้าวพี่น้องเด้อ คน
มันบ่ได้โซโล่เลยมันจ้างอีหลีดิ
นี่ครับ
โอ้ย
เรียบร้อย ตั้งหม้อเลยพี่น้องบัดนี้มา
ทุกอย่าง คั่ว
คั่ว
ให้มันเข้าพริกเข้าเกลีย
ผมมีน้ำมาโขกหาน้ำมาโขกครับพี่น้อย เอามันปวดมันปวดหมอมันเหลืองๆมันจึงใหม่ๆเลย
ใส่ลูกโดดได้เลยเว้ย
ฮะ
ใส่ลูกโดดแล้วปะ
เอาบอลลูกโดด เก็บลูกโดดไปลงไป เออใครมาลูกโดดได้กินลูกโดดไปข่อยบ่โดดน้ำดอกข่อยย่านเก็บสู้ไปได้ เตาถ่านพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศ บ้านนอกเฮาคือเก่า โอ้โห
ฮะ
เสียมนะ นี่อยู่นี่ เอา นี่เด้อพี่น้อง บรรยากาศอยู่บ้านเฮาขัวหนูกินพี่น้องมื้อนี้ช่วงนี้ยามแลง ยามหาหนูระบาด เนาะ พุ่นลุงๆใส่ของครับ
นี่
ใส่
หอมห่วยๆ
น้ำซีอิ๊วขาวพี่น้องใส่ซีอิ๊วขาวหอมห่วยๆเลย แซ่บ โอ้กินเลย นี่แหละแนวตัวชูโรงพาแซ่บ โอ้หัวนี่บาดเฮาพี่น้องเอ้ย
อุ้ยดูเอานี่มาให้
นี่นะ
อ้าวเนี่ยอันนี้ก็คือน้ำล้างครกเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องของขลัง
ของขลังเลยนี่
ของขลังของขลัง
ว่าปล่อยมันเดี๋ยวก็สุกแล้ว
ข้าวหนึ่งบัดนี้ เดี๋ยวไก่สิปรุงหม้อก็ใส่ไผ่ตู้ไทยอีกรอบนึง
คลุกคลิกเขาเรียกคลุกคลิก
เดี๋ยวน้ำสนิทจะลงดีเลย
พอดี
เดี๋ยวค่อยปรุงรสเพิ่มอีกทีนึง
แมน
รอจะเข้าเลยครับพี่น้อง โอ้ ควันกุ้มเลยหอมเลยใช่หอมบ่
แจ็คเอาไปทำอะไรได้ปะ กินอะไร ที่ลงข้าวฟันมันที่
เรื่องเดือดเลยครับ
ตีเหล็ก
ซิมมา ลุงลง มาซิมก่อน
ขันขั้วเสียบขั้วเสียบ
อ่ะ พี่จะได้ซิมมาก่อน
ถ่ายเราไม่ตัดขนมต่อ แล้วขอนมแสบก่อนแช่ไปก่อนแช่ไปก่อนแล้วไปหลังแล้ว
คือเด้อ ขาดประเด็ก
ขาดเธอขาดใจนะ
ขาดเธอขาดใจจางจือเลยใส่น้อยปวด สอนอยู่ด้วยพี่น้อง
หอมหอมจะได้กระแสดอก
หอมกลุ่มจีเลย
อย่าไป
จังหน่อย
อย่าไปเปิดให้ยายมากได้กินเด้อได้ยายมากเป็นลูกขอที่คนขออีก ขอที่บ่ได้รับเป็นบ่ได้
ผมด้วยจังหน่อยก่อน
ได้
แจ้งของงานครับ
นี่เขาห้องน้ำอยู่ละเฮ็ดหยังล่ะ
อ้าวไม่ได้
ไปเขาเฮ็ดเอง
แม่เนี่ย
มาซิมึงเนี่ยเจ้าเอา
ว่า
ของตาแต่เอามาให้น่ะ
ที่บอก
เอามาให้ไอ้ตะปุ้ยเนี่ย
เป็นวัวต่อกับ
เจ้
กินของเราไป
เบอร์หาเรื่องไงนี่
กินเลยเนาะ อ่ะใส่อาเจ๊ใส่ว่าแจกก็ใส่ว่า
ไอ้แจกกูก็ไปเอาไอ้
แจกก็เอามือนี้ก็ว่าก็เอาไอ้
ซิม
เอาเขาออกจากเงื่อนให้เรา
หลาย
คนบ่ได้เมาเลยเขาเลยมาตั้งคิด
โอเคป่ะ
เยี่ยมใส่
อ่านด้วย
ยังบ่ท่านใบกะเพราบ่ท่านใส่
เนี่ยสิป้องหมอ
เดี๋ยว
ใส่ใบกะเพราใบกะเพราลงไป มันนี่ก็
บ้านได้
มาป้องหมอเลย
ประเดี๋ยวพูดเลยว่า
มันหลอกสีที่เท่าไหร่
มันจะได้ก็ใส่ใส่นี่ครับ ไม่มีสูตรตายตัว
เรียนเอาเรียนแจกที่แจกเอาบาปลูกแล้ว
ท่านจะลูกเสาหัก
บ่แม่นนี่แต่เขาเรียกว่ายังไงได้ดีได้ไร
สิป้องหมอแล้วพี่น้อง ได้ที่แล้ว
เสียงไข่อ่ำดังล้วนๆเนาะที่ว่าบ่
โอ้ย
ดังแบบอะไรเนาะไข่อ่ำ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเด้อบัดนี้ เปิดมีด
แล้วครับบาดนี้
ปานปลาวุ้นกินเลยนี่
เสร็จเรียบร้อยครับบาดนี้
จั่ว
จวก
พี่น้องเอ้ย
เต็มถาดเด้
แซ่บคักบานี่
มาเด้อบาดนี้บาดนี้
โอ้หอมอีหลีว่ะ
ผมแม่พี่น้อง
หอมหอมหอม กินมันแบบ กินมันน่ารับประทานเหรอ เออไอ้ห่วย
ไอ้ห่วยห่วยเด้พี่น้อง
คนมาเป็นยังไงล่ะ
ฮะ โอ้พี่ชายเข้ามาเด้อเว้ย
คน เอาตัว
เอ้าซิมถั่วสิไปใส่นั่น
เดี๋ยว
เอาถั่ว วิจารณ์เนี่ยน้องเฮ็ดเด้เป็นจังได๋เป็นตาคือบ่
เป็นจีเขานั่น
ได้ละตัว
ผู้คน
เอานี่ก็ได้เอ้านี่ก็ได้พี่เอ้า
เจ้ เอาสอนให้ผู้คนเนี่ย
เฮ้ยว่าเห็นบ่มันดื่มกันบาทเดียวเห็นบ่
เนี่ยว่ามันดื้อขึ้นบาดเดียวเราเงาอุกอาจวางเลยมันไปครับ
ต้นมันก็สั่งก็นองมันสูงก็สั่งก็นองนั่นล่ะนี่
สูงสูงเนี่ยที่ไหน
นี่ซอย
เห็นบ่ก็เดียวเห็นบ่
ยังมันดื้อดอกเลย
ได้ยังซอย
ได้ละ
เป็นจะได้ผ่านได้บ่เอาถั่ว
อ้าว อีปุ้ยบอกอีปุ้ยบอกอุ่นข้างหลังหุ่น
อ้าว
ที่จะลงหาผู้ใดเมียใหม่นี่
ปากเสียปาก
มันย่อแล้วปากเสีย
เป็นจะได้
อืม
นั่นเห็นบ่
เอาท่าเว้ย
ฝีมือเนาะ
ท่าใด
แม่น
สุดยอดว่ะ
ท่าใด
เสียบเว้ย
ท่ากู้บ่
เอาเลยลุยดิ
บ่ต้องคุมอะไรพอดีสนิทพอดี
ทางของกิน สิได้บ่มีต้นหอม ต้นหอมใส่
บ่มีเงินจะยก
ติดใจแล้วพี่พ่นติดใจแล้วบัดนี้
ตัวจะซื้อมาอยู่ มัน
เดี๋ยวเสียไปเลยว่า
แจ็คแล้วเรียบร้อยมาเลยเร็ว
ลุยลุยลุย
ลุย
ลุยลุยลุย
ตาคาไปได้เลย
มาดูพอ สุดยอดเลยเนาะ
อืม
ผักบันยัง ไปบ่เสียไปหาหมอ
มันบ่
พี่เดี๋ยวไปหาหมอว่าเจ็บมือนี่
บ่หนู
เขาเสียแท้ พี่เดี๋ยวไปหาหมอ
หนูนี่
มันบ่เฮ็ดจังได
เขาว่าบ่แต่ไปหาหมอ
มันหนูมัน
บีมาซิมเด้อ สุดยอดเลยแซ่บแฮง
อืม
แม่ ถ้าพาไปหาหมอเนี่ยได้แม่
ขอท่าขอท่า
เขาว่าบ่แสบไปหา
อ้าวคุณครูเขาหยุดบ่มื้อนี้วะ
ให้คุณครูจะไป
เนี่ยไปยังเด็กเรียนเสีย
ได้บอกตัวเขาอีกได้บัดนี้
ตำรวจหยุดบ่ตำรวจน่ะ
บ่ทันมาเพื่อนแต่เมื่อคืน
กดให้เกิดแห้งแท้ อยู่ที่กดแห้งหลาย
มันไง
เออย่านเขานั่งนอนเนี่ยรถเขานี่
เออ
หน้าเขาจะหน้าขาวๆอยู่น่ะมันจะเป็น
โอ้โหบอกอีกแล้วเหลือก็ยังไง
เบิ่งครีมหน้าขาวไปยังน่ะ เบิ่งหน้าขาวครีมหน้าขาวเขาน่ะ
ตักบ้านไหนล่ะมันเปื่อยดิ
บักกิเล็ก
มักสาวบ้าน
โอ้ขับไปทีนี้ก็สป
บ่
เบิ่งเขาจะบ่ติดตามเขา
งัวไปตุ่ม ให้หมอมาฉีด
ทีนึงเล่นเกม
300 เดี๋ยวมันจะเบิ่งให้อยู่ เออ ยังปีกล้วยยังก็ปีกล้วยนี่แหละ
ลำบีสกิน
เออลำปี <laughs> ปีกล้วยลำปี
ลำบีสกิน
เอาอย่าง
ไปแล้ว
ตัวหน่อยตัวใหญ่คน
แต่แล้ว
ตัวหน่อย
เอาขาตัวนี้มา
ลูกมันนะ
ภาพเบิ่งบรรยากาศครับบ้านนอกของหน้าเฮา
เฮ้ยโต
ชาวบ้านคุยกัน
บ่รอดดอก
ขา
เที่ยงพายากโลด
เนี่ย
หมอว่าเราเห็นหาพวกเดือนก็เห็นใหม่อยู่นี่ว่า
อ๋อ ลำบีสกิน
เออก็ถือได้สองเข็มเสียไป300โทรไปหาเมื่อวานเดี๋ยวได้ที่แวะมาเบิ่งเลยว่าจะมาเซ็ตโต้ไว้มาแนว
ใช่
อาร์เซนอลยัง
พอกระซิบเบิ่ง
อาร์เซนอลแพ้แสดง2-1หรือ2-0
เรียกมาไม่แป๊บเดียว
เป็นจะได้ดัดแซ่บบ่ ร้านติดใจแล้วแจ็คเอาทั่วนอกลุยแล้ว
แซ่ขากัน
มือบาดนี่เอาเขาบ่เขาบ่
เอาเขา
อย่างชิไปละยางส้นเสาคือคนเห็นไหม
เออ
มีท่า
ลูกเนาะปากกานี่ก็ได้เนาะ
เอาตัวนั้นแหละแจ็ค
จักพูดเช้ากลางเงื่อนมั้ง
ว่าตัวนี้
ว่ากลัวหนูบ่ เป็นตัวที่กลัวหนู วิธีแดดสอนเฮา
น้ำไหลบ่
ย่างครับ
นี่ครับ มา
เจ๊จะบ่ไหล
เป็นไง
เปิดไฟขึ้นมา
เดี๋ยวได้ไงเพื่อนไปเอาปลาเข็งปลานี่อยู่ในโอ่ง
แซ่บเด้
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยถ่วงกันกูตกใจกูผักตุ่มมึงเลยเนาะ
สปอนเซอร์
เรามากินเรากินมากินหมกปลามึงเลย
เอาไปใส่หมกปลา
เริ่มใส่ไปอีตูลาว
แล้วมาเห็นกันนอนอยู่
บรรยากาศบนบ้านเฮา
ไม่มาบ้านขี่รถมากกันนอนอยู่นี่
ก็มันมีอย่างเห็นแล้วสิเจ้าสิ
ว้ายกูก็ตรงนี้ คนเพื่อนสิล่ะ
ตัวนี้ให้ยื่นพรอยู่เป็นบ่าแล้วก็เอ้ยบ่าพี่บ่าแล้วก็ยื่นพร
เอาสูงยังโอเค
เอา
เฮ้ยอย่า
เออถ้าเราคนเพื่อนบอกแล้วเดี๋ยวได้
ยื่นแขน
เดี๋ยวไป
เฮ้ยมันก็ไหลวะ
เรื่องมันนี่เขาปวดเพื่อนอยู่ เขาปวดเพื่อนนี่ที่พ่อหัวบอกเขาปวดเพื่อน
แน่นอน สะอาดหรือเปล่า
พอใช้ทีนึงเนี่ย
ไม่ได้
เรามือละขวดหน่อยอยู่เลยจะเข้าพวก
เอาถั่ว
เอาแก้วเอาแก้วไปถึงเลย
เอาถั่วกับเขียว
ว่าเอาแก้ว
เดี๋ยวถึงเขาได้บ่เนี่ย
บ่เห็น
เก็บบรรยากาศ
เราก็เอาแก้วไปทิ้ง
ครับ
มาเก็บไว้ให้ว่ะ
กาศปวดหัว
กิน นี่
นี่ขาเกี่ยว
ให้หนึ่ง
นี่ในมือ
โอ้
มันใสบนแนวเห็น มันซ้อมกันดู เออเดี๋ยวผมอยู่ห้องเอง
มัน
ผมยายแล้ว
พอมีกินอยู่ดอกอีแม่เรากินแล้วอีเดือนไหนกิน
ไอ้ผู้เฒ่าที่ก่อนมาเนาะ
กินแล้วกินแล้วเจ้าค่ะ
เนี่ยเยอะ
กินแล้วเรื่องปิ้งไอ้ทอดปลา
กินว่าไหนกินเขาเย็น
เออที่เขาเย็นนี่บ่
แต่แค่สีขายหนากันเนาะแม่เนาะ
แม่จะเบิ่ง แม่เขาเย็นจะรู้ว่าบ่มีเขา
ได้ปะล่ะ
บอกเปลี่ยนแล้วปวด
ตัวเดี๋ยวไปไกลเนี่ยเลยหูเขาบ่หอยแล้วกินเนี่ย
ไก่บ่มีเลย
อ่ะเก็บบรรยากาศในที่เราในเบื้อง
บักเบิ่ง
เอาไปสี
คน
ติดคันอยู่ที่บ้านรักที่เราไปก่อนครับผมพอ
บางคนก็
เออเขากินไปตัวเขาอันนี้เห็ดของเขากินไปตัว
เอาก็เก็บนั่น
แซ่บแซ่บ
ผมกินไปเลย
เอาเดี๋ยวมีผู้นั่งด้วย นี่เขาไว้นี่
บ่
ถ้าเขาจะ
แล้วสิย่าง
เอาของเย็นหรือของกิน
เอามือ
ไม่
ย่าง
เนี่ยเจ๊
ผมขอติดตามกันไปครับพี่น้องสวัสดีทุกท่านสวัสดีครับผม
ยืด แม่ก็จะกวาดแบบยังอยาก
บ๊ายบายแน่น่ะบ๊ายบายแน่บ๊ายบายแน่
หน้าตรงหน้า
บ๊ายบายพบเจอกันคลิปต่อไปนะครับพี่พ่นซิมพี่น้องเบิ่งเนี่ยน่ะ
เอาแต่หางมันมองแซ่บๆเนี่ยเอาแต่มองนุ่มๆมันไม่หางมันเนี่ย
เห็นบอกเขาขอหนูแซ่บแซ่บหนูหนอกใส่ขอหนูกิน
ใส่
ตายข้าปาก
ตายข้าปากเลย
แซ่บอี
นี่แหละพี่น้องบรรยากาศขัวหนูกับบักสองสาว
คนหาผักได้มัน
อันนั้นหูกันพี่น้องหูกันหูกัน น้ำนี่หูกันนะโอเคเยี่ยมพบเจอกันคลิปต่อไปครับผม
สุดยอดครับสุดยอด
กดติดตามด้วยครับเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพอกันไหมครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ
อืม
เอ้ย นี่บรรยากาศแท้ๆมาเด้อลูกแอมกวนหัว
เกี่ยลงมีแขวที่บุ
บ่